สามแถว
ฝนหยุดแล้วนะครับ
สี่แถวห้าแถวหกแถว
ที่
หกแถวก็เจอมาแล้วครับผม
ศูนย์ศิลปาชีพสุรินทร์นะครับ
บอกเลย โคตรดัง
หน่วยแรกที่เข้ามาก็
นู่นจะอยู่ข้างหน้านิดเลยครับผม
จะเป็นพีพีภาพยนตร์นะครับ
ไม่ดังได้ไงครับ
ส่วนฝั่งนี้โซนเครื่องเสียงครับ โอ้โห เยอะมากครับ สี่คูณสี่ แปดคูณแปดมีหมดแล้วครับ ปีนี้ที่สุรินทร์ครับโน่นยาวไปถึงโน่นเลยนะครับ
สวัสดีต้อนรับ ช่างโทนครับผม จากอำเภอพนมไพรจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อันนี้หน่วยแรก เลยต้องมาเก็บบรรยากาศครับ
ที่ทีมชายแดน
ที่ตั้งจอครับ
ได้ได้ได้ข่าวมาว่า
เข้างาน
ท่วมบ้านครับผม
มาแล้วมาก่อน
ไม่ทราบว่าตอนนี้แห้งหมดไหมครับ
พีพีภาพยนตร์นะครับ
โอ้แห้งแล้วครับผมใช้พญานาคดูน้ำออกจากบ้าน
พีพีนี่เป็นหนังของสจวิชิตนะครับ แล้วขุมพลังเหมือนที่ผมถ่ายหลายครั้ง ก็จะรู้ครับมาสเตอร์ดีไซน์
อีกหนึ่งแบรนด์ครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังมานานครับ พี เอ็ม นะครับผม ปีนี้เอามา สิบสองคูณสิบสองครับ
สวัสดีครับ
เป็น พี เอ็ม หน้าโค้งครับตัวใหม่ล่าสุด
ได้ก่อนเขาเลยเนาะปีนี้
ไปที่ไหน
มาตั้งแต่ก่อนฝนบ่
ครับ
ครับ
นี่ครับข้างๆไหนครับ
โอ้มาหนักเลยอ่ะ
ครับ โอ้โหมันอยู่ไหนล่ะ
ตกเป็นชั่วโมงครับ
คุณตรงๆครับผม เป็นหัวเดิน
โอ้โห หนักจริงๆปีนี้หนักจริงๆ
ที่ที่ที่ตรงๆกับที่
แล้วลูกพี่ไปไหนหมด
นู่นนั่งอยู่ที่เต็นท์ครับ
ที่ข้างไหนครับ
ผมเห็นขับรถดำออกไปข้างนอกตอนฝนตกอ่ะ กลับมาแล้วบ่
ครับนั่งอยู่เต็นท์นู่น
ครับ
ไม่รู้มากี่จอแล้วปีนี้
ทีนี้มาแค่สี่จอยครับ
ก็ด้วยสภาพหลายๆอย่างเนาะ
ครับ
ไม่ว่าจะฝนไม่ว่าจะชายแดน ครั้งก่อนยังเลื่อนเลย อันนี้คือรถหน่วยของพีพีครับ เด็กหน่วยมาแค่สามวันนี้ รถหนังก็ยังไม่ได้เข้ามาในนี้นะครับ เพราะว่า สภาพน้ำสภาพถนนนี่ ยังแฉะอยู่ครับ แฉะแต่ก็คงจะไม่จมครับ เพราะว่าดินตรงนี้ แห้งครับแห้ง ผมก็เดินวนอยู่ดูสภาพแวดล้อมนะครับ พีพีภาพยนตร์นะครับ ของดีสุรินทร์อีกหนึ่ง ตั้งจอเป็นหน่วยแรกนะครับวันนี้ เดี๋ยวไปทักทายกับเจ้าของหนังหน่อยครับ สวัสดีครับ
ครับผมครับผม
ไม่ได้เจอนานแล้วครับ
โอ้ไม่ได้เจอกันนานเนี่ยผมไม่มีคนช่าง
เกือบปีแล้วครับ เกือบปีแล้ว
ใช่ใช่
ไม่ค่อยได้เจอกันจริงๆ วันนี้เห็นมาเป็นหน่วยแรกนะครับ แต่ว่าฝนตกครับฝนตกหน่วยหน่วยอื่นๆก็ ทยอยทยอยเข้ามาเหมือนกันแหละ แต่ยังเข้ามาไม่ได้ แต่ดินไม่ไม่จมครับ ดินไม่จม ดินแข็งอยู่ผมเดินหมดแล้วเมื่อกี้เดินสำรวจดูรองเท้าไม่ไม่ไม่ติด ก็คือมาดูได้มาเที่ยวได้นะครับ ใช่ว่าฝนจะตกแล้วจะดูหนังดูไอ้เครื่องเสียงไม่ได้ ดูได้ครับดู
งานนี้ในนักเครื่องเสียงปีนี้หนังก็ต่างคนต่างกลัวฝนด้วย
ครับ แต่ปีนี้
ก็ให้เป็นเราเลื่อนมาเราเลื่อน
เลื่อนมาครับเนื่องด้วยชายแดนก็กำลังระวนระเวียอยู่
อืม
เลื่อนมาจนเกือบสองเดือนเนาะ
สองเดือนพอดีอ่ะ
สองเดือน มาถึงนี่ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้อีก
แล้วว่าฝนมาอีก
ฝนมาอีก
แต่ใจสู้
หนักจริงๆครับตอนผมมาถึงเห็นรถหนังจอดอยู่แล้วแต่ฝนมาพอดี
โอ้ เนี่ยน้ำนี่ยังไม่โผล่ที่ไหนเนี่ย
ครับ อันนี้ไม่มีตอนแรกที่มาถึงไม่มีผมนั่งอยู่นู่นยังว่าเออเดี๋ยวสักครู่ค่อยถ่ายที่ไหนได้มาเลยเต็มที่เลย อันนี้ก็หน่วยแรกนะครับ พีพีภาพยนตร์สโลแกนที่ที่เคยบอกเคยถ่ายก็ จ้างหนังต้องได้ดูหนังก็คือเจ้านี้แหละครับ ระบบเสียงก็
จ้างหนังไปเต้นก็ต้องจ้างหน่วยอื่น
<laughs> อันนี้คือระบบฉายแกก็โอ้โหสุดยอดนะครับ Panasonic แปดพัน กว่าลูเมนนะครับ กับจอยี่สิบสองเมตรนี่โอ้โหใสๆครับใสๆที่ ศูนย์ศิลปาชีพสุรินทร์นะครับวันนี้ งาน demo และก็มหกรรมภาพยนตร์สุรินทร์ในตัวเลย ฝั่งโน้นก็จะเป็นเครื่องเสียงเหมือนที่ผมบอกนะครับ นี่
เสียงแบรนด์แบรนด์ ต่างจังหวัดมาเยอะ
ครับมาเยอะ
เพราะว่าสี่คูณสี่เราไม่เอาปีนี้เราแปดคูณแปด สิบสองคูณสิบสองเลย
เห็นอยู่ พรุ่งนี้ค่อยดูกันครับ
อืม มีเริ่มตั้งแต่แปดโมงเลยนะเนี่ย
เนี่ยทั้งวัน
กลางวัน
รีบเก็บ
เริ่มแต่ชาวบ้านพักผ่อน
กลางคืนก็จะเป็น ทางหนังนี่
ครับผม
หนังก็
ดังเยอะเอามันมาแค่สี่หน่วย
สี่หน่วย มีหน่วยไหนบ้างครับ
แอล ที ที อี โบแก้วและ พี พี
ครับสี่เจ้าเดี๋ยวก็ทยอยมาครับอ่าเดี๋ยวผมจะเดินเก็บบรรยากาศทางนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนนะครับ